ครับสวัสดีพี่น้อง ตื่นเช้านะครับผมมื้อนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับก่อนสิไปลงสาว่ายน้ำ สิไปเล่นน้ำอีกแล้วมื้อนี้ใส่แห้งอีกคือเก่านะครับมื้อนี้สิเป็นคอครัวนะครับเข้าครัว มื้อนี้สิเป็นคอครัวอีท สายดันหรือนิวสายดันเข้าครัวพระรามเก้านะครับผมเอาเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่าในตู้เย็นเนาะผมมันมีอหย่างแหน่แต่ว่าก็มีเบิดซุอย่างล่ะขาดแต่ปลาหมึกกับกุ้ง เออ โอ้นี่หมู นี่เห็ด นี่ไก่ ผัดหมูใส่ผักรวม ผัดหมูใส่สตอ ผักรวมกับชิมี่ นะผักรวมมันละ ใครใครกินแล้วว่าน อ่ะมีสำนีแล้วพี่น้องแล้วก็ป่นจิโปมของพี่หยองนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้พี่หยองสิป่นจิโปมสู่กิน
สรุปว่าวันนี้เมนูเรามีอะไรบ้างผัดผัก
ผัดผักรวม
ตำถั่ว
ตำถั่วผัดสตอ ใส่หมู
อ่าฮะ
แล้วก็ ป่นจิโร่แยะพี่หยอง ไปผมสิเฮ็ดกับข้าวซุปอื่นไปอาบน้ำให้เบิดบ่ต้องมายุ่งวุ่นวายอ่อนอัว เดี๋ยวสิเฮ็ดเอง แห้งสิบืนสิสู้กะบ่มี ที่มมปีนี้บ่น้ออีแม่จ๋า ลูกคือเมื่อยคือท้อคืออ่อนล้า จนน้ำตา ย้อย พี่น้อง ขนาดบ่ทันได้ผัดได้นี่ เบิ่งรสสีสันคันผัดแล้วสิเป็นจังได นะครับผม เปิดแก๊สก่อนตอนแรก ตูตะต้อมแต้ม วงเสียงอีสานลูกแพร่ไหมไทย น้ำมันนะครับ คุณภาพ อ้าว ดับเดี๋ยวก่อนพี่น้อง ลืม ลืมข่าว ไม่ต้องใส่ร้ายนะครับน้ำมันมันสิเลี่ยน ไปก่อนที่พี่หยองสิมาเตือน ใส่กระเทียมลงไปพี่น้อง ผัดผักใส่หมูรวมมิตรนะจ๊ะวันนี้ อีสายดันเข้าครัวพระรามเก้า
ผัดผักหรือทอดผักเนี่ยโหน้ำมันโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวต้องใส่น้ำอีก
โหมันก็เอาแค่พอผัดหมูสุกก็พอแล้ว
ผักมันเยอะเดี๋ยวกระเทียมพอหอมๆนะครับหมูลงไปแบบนี้พี่น้องจวดจ้า พื้นที่อาจสิคับแคบนะครับ บ่ต้องลีลาเลย ใส่เบิดนี่ เป็นไดกินเบิดนี่พาน้องไปเล่นวัด สาใจแห้ง นะครับ อาจสิหกจักหน่อยนะพี่น้องเพราะว่าผักหลาย อ้าวน้ำมันหอยลงไป เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับ มันก็คืออาหารฝรั่งอ่ะละ แต่ว่าเป็นผัดผักร่วมแบบอีสาน ซอส น้ำตาลมะพร้าว ใส่ลงไปเลยบ่ละลายก็สร้างหัวมันนะครับ อ่าใส่เครื่องปรุงแล้วๆรอชมผลงาน
เออ
โอ้จะได้
นี่อ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อีท
ก็ไม่ต้องทำหน้ามันๆดีเวลากิน
เออ
ใส่น้ำน้อยนึง ก็ให้ได้ซดน้ำ ไปเลยเต็มที่ ผัดผัก ใส่หมูรวมมิตร สไตล์อีทหรือนิวสายดันนะครับผม พร้อมเสิร์ฟจานใหญ่ๆนะครับกินเบิร์ดหนีผ้าน้องไปหลินวัด เรียบร้อยนะครับผม อ่าพี่น้องครับหลังจากเฮ็ดกับข้าวแล้วๆนะครับ เมนูมื้อนี้นะครับ มีข้าวสวย ผัดหมูใส่ผักรวม ภาษาอีสานแต่ละบ้านเอิ้นบ่คือกันนะครับแต่ว่าบ้านทางพ่อผมเอิ้นขี้ปูม แต่ว่าทางมุกดาหารบ้านผมบ้านเกิดผมนะครับบ้านบ้านแม่นะครับจีรอเพราะว่าผมคนรอก็เลยต้องกินจีรอนะครับ อันนี้ นะครับผมตำบักทั่ว นิวสายดันอ่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะมานั่งกินข้าวกันนะครับอ่ะตักข้าว คุณนายดาวตักข้าวให้แม่แม่เอามานี่ ให้ลูกไผ่ตักข้าว บริเฮ็ดเวียกน้ำมูหน่อยเนาะ ของพี่ไม่ต้องตักพี่เอา สาวเหนือสาวแปะ บ่เคยกินจิโปมบ้านเพิ่นเอิ้น อิหยังบุ
กบ
จิกุง แต่ว่าบ้านผมเอิ้นขวยบ้านเพิ่นเอิ้นคุย อ่ะ ที่มึงดูแซ่บบ่จิโปม ตักมาบ่ต้องตักหลายมันเผ็ด ออกหูพุ่นเด้น่ะ เอาภาษาเหนือ
จำแต่แต่เจ้า
<laughs> พาเห็นยังกับเห็ดเบิร์ดนอนพี่บาท <laughs> มาพี่ยองอร่อยไหม
แซ่บ
ให้กินผัดผักลูกก่อน
บ่ได้กินนานแล้วอื้อหือเป็นอาหารที่ชอบมาก อืม
คุณแม่เครื่องมันเป็นบ่แม่มาก
ชอบนะ
อืม
แม่
เคี่ยวให้ละเอียดแล้ว อีทมันตำไม่ละเอียด
ไม่จำไม่ละเอียด
อืมกลัวขามันไปติดลำคอตายเลย
เสียดายพี่น้องเสียดาย ลืมซื้อข้าวเหนียวมากินกับ ปนจิโปมของแม่นะครับ
กัน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเมื่อปนอยู่บ้านอีกเกิน กินข้าวเหนียว วันนี้คั่วอีสายดันเด้บันนี้ครับน้ำมันคั่วแม่ยองเด้อย่าหลงเด้อครับพี่น้อง กินข้าว โอ้เผ็ดแห้ง
สวัสดีได้ยัง